สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ในช่อง YouTube แอวา Iceland ค่ะ วันนี้ก็จะพามาเดินที่ศูนย์การค้านะคะ ศูนย์การค้าไม่ใหญ่ค่ะ เดินแป๊บเดียวก็หมดนะคะ ในศูนย์การค้าก็จะมีร้านค้าเยอะนะคะ จะมีทั้งแบบร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก ร้านขายหนังสือเยอะมากเลย อันนี้เป็นร้านขายหนังสือแล้วก็ขายของที่ระลึกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีของที่ระลึกเยอะแยะ มีหนังสือด้วย มีร้านกาแฟในร้านหนังสือด้วยนะคะ อันนี้คือภายในนะคะ ภายในที่เราเดินเข้ามาก็จะมีร้านขายยาเนี่ยค่ะ อันนี้ร้านขายยา อันนี้ร้านขายแว่นตาค่ะ อันนู้นก็จะเป็น ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้าน มีร้านขายของกาชาดนะคะ ร้านกาชาดขายของมือสอง ขายเยอะเลยค่ะ ขายดีด้วย อันนี้ร้านกาแฟ คนเยอะตลอด ขายดีตลอดนะคะ อันนี้เป็นร้านซักรีดค่ะ นี่ค่ะ ร้านซักรีด เขาก็มีลูกค้าประจำของเขาเยอะนะคะ แล้วร้านนี้นะคะ อยากให้ดูร้านนี้มากๆเลย เพราะว่าร้านนี้อยู่นานนะคะ นะคะ อยู่นานเกิน ยี่สิบ ปีแล้วมั้งคะ เพราะว่าเรามาอยู่ไอซ์แลนด์ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ร้านนี้ก็อยู่มาตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นช่างทองนะคะ ถ้าเป็นบ้านที่เมืองไทยเราก็คือเป็น เอ่อ เป็นช่างสาขาวิชาชีพจิวเวลรี่ ช่างทำทองอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาได้เป็นเนี่ยค่ะ สมาคม เขาเรียกว่าสมาคมช่างทองของไอซ์แลนด์ มีขาประจำเยอะแยะค่ะ ขายทั้งนาฬิกา ขายทั้งจิวเวลรี่ ขายทั้งทอง ทองขาวแล้วก็ทองเค เขาขายดีมากนะคะ ขายของจริง ขาย ขายเครื่องคริสตัล เขาขายของแพงอะค่ะ ร้านเนี้ยค่ะ แต่เขาอยู่ทนอยู่นาน ไม่เคยเจ๊ง แสดงว่าขายดีนะคะ อันนี้ร้านแว่นตา อันนี้อยู่ไม่นานนะคะ เพิ่งมาเปิดเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ
Má ég taka vídeó?
อันนี้ต้องขออนุญาตเขาก่อนว่าเราจะขอถ่ายวิดีโอได้ไหม เขาบอกว่าถ่ายได้นะคะ นี่ค่ะ เขาขายปลาแห้งค่ะ ปลาอบแห้ง เป็นปลาจริงๆ ปลาแท้ๆที่สะอาดนะคะ เขาทำสะอาดมาก เป็นปลาอบแห้งจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ ถุงละ สี่พันห้าร้อย เป็นปลาคอด
Hvað er þetta fisk?
ขั้วโลกเหนือนะคะ ถ้าเราจะซื้อเป็นของ ฝากไปไว้
Nei, hvað er þetta fisk?
ที่
Hvað tegund? Ýsa.
เอ่อ ฝากไปที่เมืองไทยนะคะ เราซื้อแต่ปลาแห้งไปแล้วเราก็ไปซื้อเนย ปลาแห้งต้องกินกับเนยนะคะ จะอร่อยมากขึ้น นี่ค่ะ มีปลาคอด
Ok, þú ert með bara ýsu.
ปลาของไอซ์แลนด์เขาเรียกว่าปลาอีซ่า แล้วก็ปลาซอสกูดนะคะ
Já, þetta er þorskur.
อันนี้ปลาซอสกูด สามพัน เมื่อกี้ปลาอีซ่า สี่พันห้าร้อย นะคะ ปลาอีซ่าจะราคาแพงมาก
Ha. Ok.
เนี่ยค่ะ คนนี้ขายดีมากนะคะ เพราะว่าขายมานานหลายปี ขายประจำ มี ลูกค้าประจำ
Heyrðu, ég kem eftir, ég er að fara í netoffice.
เหมือนกันค่ะ ขายตลอดเลย เห็นเมื่อไรก็ขายปลาขายเก่ง
Takk fyrir.
ขายดีด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของคุณยายค่ะ ขายพวกถักนะคะ ขายถุงมือ ขายหมวกขายเสื้อ
Daginn.
ส่วนร้านนี้นะคะ น่าสนใจมากเลย เป็นสมาคมคนแก่นะคะ ที่เขารวมตัวกันแล้วก็วาดรูปนะคะ เนี่ยเขาเพ้นถ้วยโถโอชาม นี่นะคะ ของเก่าแบบของ antique อะค่ะ สวยทุกอันนะคะ แล้วก็ราคานี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือของคนแก่ทำ ส่วนคุณยายทางร้านนี้นะคะ ก็ขายเครื่องถักเหมือนกัน นี่ค่ะ ถักมือทำมือนะคะ ทั้งถุงมือทั้งหมวกทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงกันหนาว อันนี้เป็นของคนแก่ทำนะคะ สมาคมคนแก่ที่เขาแก่แล้วอะค่ะ คนแก่ก็มารวมตัวนั่งถักแล้วก็นั่งคุยกันพบปะกันเนี่ยค่ะ บางคนก็ถักอยู่บ้านใครบ้านมัน แล้วก็เอามาวางขายที่สมาคม อันนี้นะคะ เสื้อแท้ ถ้าเราอยากอุดหนุนนะคะ คนไอซ์แลนด์เราต้องซื้ออย่างนี้ค่ะ เป็นของไอซ์แลนด์แท้ๆ ถ้าเราซื้อในร้านค้าก็นั่นเป็นของแบบแรงงานต่างชาตินะคะ ที่แรงงานถูกแล้วก็ไปปั๊มตายี่ห้อแล้วส่งกลับมาขายที่ประเทศไอซ์แลนด์ นี่ค่ะ ศูนย์การค้านะคะ ก็จะเงียบๆ ไม่มีคนนะคะ อันนี้เป็นปกติของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เพราะว่าพวกเรามีประชากรน้อยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งห้างนะ พูดง่ายๆ คือทั้งห้าง ทั้งศูนย์การค้าเนี่ย มีไม่ถึงสิบคนนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งรวมทั้งคนขายด้วยคนซื้อด้วยเนี่ย ยังไม่ถึงสิบคนเลยที่เห็นเห็นมาเนี่ยค่ะ เดินแป๊บเดียวก็หมดนะคะ นี่แป๊บเดียวจริงๆ ยังไม่ถึงสิบคนเลยที่เราเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ของเด็กก็มีนะคะ นี่ของเล่น อันนี้ร้านนี้อยู่นานค่ะ ร้านนี้อยู่นานหลายปี เห็นมาแล้วหลายปีมาก ขาประจำคงจะเยอะ เขาขายดีของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ร้านอาหารนี่ก็ขายดี ข้างในเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เป็นลายเสื้อของคนไอซ์แลนด์ที่ถัก อันนี้เป็นหมวกที่ส่งไปถักที่ต่างประเทศแล้วส่งกลับมาขายในไอซ์แลนด์ อันนี้ผ้าพันคอของคนไอซ์แลนด์ถัก แล้วก็หมวกของคนไอซ์แลนด์ถัก คลิปนี้ต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ